สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KB TV แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Graalonline classic นะครับ ก็วันนี้ก็มีร้านอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็ร้านปีใหม่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรีวิวร้านนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวนี่นะครับ ผมก็อยู่ปากทางเข้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปเลยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย ชืบเดินมาตรงนี้นะครับ อุ้ยเพนกวินเพนกวิน นี่นะครับ ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ ร้านเดิมเลยนะครับ Onet General Store นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยผมบอกตำแหน่งนะครับ นี่ครับ ตรงแถว Onet Town นะครับ Onet General เนี่ย ตรงรูปเพชรสีเหลืองเนี่ยนะครับ ตรงหัวผมกระพริบอยู่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านภายในร้านเลยนะครับ นี่ <laughs> ใครยังไม่มามั่งครับ นี่นะครับ มีของขายเต็มเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมรีวิวตั้งแต่อันนี้เลย 2026 กราเซตนะครับ เป็นเหมือนแบบบอกปีอ่ะ <laughs> เป็นแว่นนะครับ แว่น 2026 นะครับ 1,666 กะรัตนะครับ อันนี้ใครจะซื้อรีบซื้อนะครับ มีหลายสีนะครับ สีเขียว สีส้ม สีม่วงก็มี สีขาวก็มีนะครับ มีหลายสีเลือกซื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอันต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น balloon hat นะครับ 3,200 กะรัตนะครับ อันนี้ นี่มีหลายสีเหมือนกันนะครับ สีเหลือง อันนี้สีเหลือง อันนี้สีชมพู yellow อันนี้ก็ blue นะครับ อันนี้ green นะครับ สีเขียว อันนี้แบบสีส้มนะครับ orange นะครับ อันนี้ purple นะครับ สีม่วงนะครับ ใครอยากซื้อก็รีบมาซื้อเลยนะครับ สายเติมนะครับ ก็ 3,200 กะรัตนะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้นะ เป็นเหมือนแบบ อันนี้แบบเป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมอันนี้นะครับ จรวดนะครับ <laughs> ผ้าคลุมจรวดนะครับ ปีใหม่นะครับ ธีมวันปีใหม่นะครับ อันนี้ Firework ครับ คาเฟ่นะครับ Firework Cap นะครับ 3,000 กะรัตนะครับ อันนี้ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรารีวิวอันต่อไปเลยนะครับ โห อันนี้ <laughs> แบบเป็นที่คาดผมนะครับ แบบเป็นจรวดนะครับ Firework Bobber นะครับ Bobber นะครับ อันนี้ 4,000 กะรัตนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเรารีวิวอันต่อไปเลย ใครอยากซื้อก็ซื้อนะครับ อันนี้ สวยดีนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ Sparkle Top Hat นะครับ อันนี้เป็น หมวก นักมายากลนะครับ <laughs> มีนี่นะครับ มีดอกไม้ไฟอยู่บนหัวนะครับ 4,321 กะรัตนะครับอันนี้ มีหลายสีด้วยนะ มันจะแตกต่างกันตรงเชือกนะครับ นี่นะครับ สังเกตดีๆนะครับ <coughs> นี่นะครับ สีม่วงสีเขียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเลย นี่ อันนี้ firework bow นะครับ เป็น เหมือนโบนะครับ โบวันปีใหม่นะครับ 2,500 กะรัตนะครับ นี่นะครับ มีหลายสีเหมือนกันนะครับ 3 สีนะครับ สีแดง สีเขียว สีอะไรนะ สีน้ำเงินนะครับ 2,500 กะรัตนะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้นะครับ เป็น New Ugly Bunny นะครับ เป็นหมวก แบบ 2026 <laughs> มีเลข 2026 อยู่ข้างหลังด้วยนะครับ นี่ มีหลายสีให้เลือกเลยนะครับ ให้เลือกซื้อนะครับ มากดดูกันได้นะครับ นี่ 2,500 กะรัตนะครับ โอเค ต่อไปเลย อันนี้นะครับ อันนี้แบบ firework hat นะครับ อันนี้ เป็นหมวก ปาร์ตี้นะครับ วันปีใหม่ 2,500 กะรัตนะครับ อันนี้ นี่นะครับ มีหลายสีเลยนะครับ นี่สีฟ้านะครับ สีชมพู สลับเขียวนะครับ อันนี้สีน้ำเงินสลับแดงนะครับ 2,500 กะรัตนะครับ โอเค อันนี้ก็ firework fedora นะครับ firework fedora นี่ เป็นแบบหมวก fedora นะครับ 5,000 กะรัตนะครับ อันนี้ มีหลายสีเลยเอ้ย มี2สีนะครับ แดงอันนี้น้ำเงินนะครับ 2,500 เอ้ย 5,000 กะรัตนะครับ อันนี้ โอเค ใครอยากมาซื้อก็รีบมาซื้อเลยนะครับ ก่อนจะหมดเทศกาลวันปีใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารีวิวอันนี้เลย <laughs> อันนี้เป็นเหมือน firework fuser นะครับ แบบ อันนี้นะครับ แบบเป็นเชือกระเบิดนะครับ อันนี้ 3,500 กะรัตนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันนี้เลย อันนี้นะครับ อันนี้ตัวแบบเป็นสัตว์ขี่นะครับ firework rocket นะครับ เป็น ล็อกเก็ตจรวดนะครับ 20,000 กะรัตนะครับอันนี้ สัตว์ขี่นะใครอยากซื้อรีบมาซื้อเลยนะครับ นี่มันจะเป็นไฟอย่างนี้เลยนะครับ ไฟพ่นอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็น balloon animal นะครับ เป็นแบบ สัตว์ขี่แบบลูกโป่งอะไรเงี้ย สัตว์ขี่เป็นสัตว์รูปสัตว์อะ เป็นรูปหมานะครับ 15,000 กะรัตนะครับอันนี้ มีหลายสีเลือกซื้อนะครับ นี่ อันนี้สีชมพูอันนี้สีเหลืองอันนี้สีน้ำเงินนะครับอันนี้สีเขียวนะครับ อันนี้สีส้มนะครับ ส่วนอันนี้ล่ะ สีม่วงนะครับอันนี้ โอเคครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนนี้ก็เป็นแบบ pet top hat นะครับ ใครมีสัตว์เลี้ยงก็สามารถซื้อหมวกให้สัตว์เลี้ยงใส่ได้นะครับอันนี้ประมาณ500กะรัตนะครับเป็นหมวกอันเล็กนะครับเป็นของสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค ส่วนนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อนี่เป็น firework เป็นพลุนะครับ2,000 เอ้ย250กะรัตนะครับ ผมซื้อได้แต่ผมไม่ซื้อนะ อันนี้ก็500นะครับ เป็นพลุเหมือนกัน แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็น lava lamp นะครับ <laughs> เอาไว้ประดับบ้านนะครับอันนี้500กะรัตนะครับอันนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ นี่เป็น confetti popper นะครับ เป็นแบบ จุดพลุอะจุดพลุ ฉลองอะไรเงี้ย50กะรัตนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นไฟเย็นนะ นี่ไฟเย็น sparkle 50กะรัตนะครับอันนี้ นี่นะครับ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ร้านวันคริสต์มาสนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอแคปก่อนนะครับท่านผู้ชม แคปทำหน้าปกนะครับ เดี๋ยวต้องมายืนตรงนี้ แคปทำหน้าปก นี่ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม ชืบ โอเค เดี๋ยวเรามาปิดในร้านนี้เลยก็ได้ ปิดคลิปในร้านนี้เลย โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ผมก็มารีวิวร้านวันปีใหม่ ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้า บายจ้าไปแล้วนะครับ